มา
ค่ะ
วันนี้เราเอาผ้าเบรกมาขายของ Bendix
ใช่ค่ะ เราเอามาเฉพาะ General ซี ที ค่ะ
แล้วก็เรามีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ คืออยู่ระหว่างกลางระหว่าง General ซี ที กับ Metal King
ค่ะ
นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรถเล็กและ Big Bike ตัวแรกเลย ตัวแรกเลยนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก หรือปั๊มแมมโบ้นะครับ
ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ถ้าพร้อมกัน สิบ คู่ค่ะ
ครับ
จะตกเหลือ แปดร้อย บาทค่ะ
สิบคู่หนึ่งชุด แปดร้อย บาทครับ แต่ตัวนี้จะเป็นของ General ซี ที นะครับ จะไม่ได้ตัวไฮบริดก็คือตัวที่เป็นตัวเซรามิกนะครับ เอ็ม ดี สามสิบสี่ ราคา หนึ่งคู่
เจ็ดสิบสอง บาทค่ะ
เจ็ดสิบสอง บาท เอ็ม ดี หนึ่งหก ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะครับ ที่ที่คุณภาพใกล้เคียงกับ Metal King เลยนะครับ
อืม
คู่ละ
คู่ละ สี่สิบ บาทค่ะ
สิบ คู่
สิบ คู่ค่ะ สองร้อย บาท
สองร้อย บาทอะตกคู่ละ ตกคู่ละเท่าไหร่
ตกคู่ละแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ
ยี่สิบบาท ผ้าเบรกหมดแล้ว เรามีมาทำโปรโมชั่น สามเบอร์